คิดอะไรอยู่เหรอคะคุณ ขมวดคิ้วจนคิ้วจะผูกกันอยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องของเรานะ ท่านจะทำอะไรของท่านกันนะ
ถามหนูหรือเปล่าคะ
เอ๊ะไม่ถามเราแล้วจะถามใครอยู่กันสองคน
อืมหนูก็ไม่ทราบนะคะว่าท่านจะทำอะไรอ่ะ เออแต่ว่าคุณผู้หญิงที่มาวันนี้นะคะสวยมากเลยค่ะถ้าหนูเป็นท่านนะคะหนูจะขอแต่งงานเลยค่ะ
ดูว่าท่านจะชอบจริงๆนะ
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะหรือว่าคุณจะให้หนู
สอดฉันไม่ได้พูดกับเรา
อ้าวก็เราอยู่กันสองคนนี่คะ
ฉันพูดคนเดียว ห้องนี้ค่ะพออยู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แต่ฟ้าว่ามันมันดีเกินไปอะค่ะ ถ้าท่านจะให้ฟ้าอยู่ช่วยคุณเทวีฟ้านอนข้างล่างก็ได้
อืมข้างล่างห้องเต็มแล้วค่ะ
คุณเทวีก็อยู่ข้างบนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อเปล่าค่ะดิฉันอยู่ข้างล่างค่ะ
อ้าวถ้างั้นฟ้าลงไปนอนกับคุณเทวีก็ได้
อืม <laughs> ไม่ไม่ต้องดีกว่านะคะเรื่องห้องหับไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรหรอกค่ะ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงชวนฟ้าเข้าทำงานที่นี่ รู้แต่เพียงว่าตัดใจไม่ได้ที่จะปล่อยผู้หญิงตัวคนเดียวไปเผชิญโลกกว้าง ตัวคนเดียวได้ลง
น่าสงสารนะคะท่านต้องเจอพ่อเลี้ยงเข้าหาแล้วแม่ก็ยังเข้าข้างพ่อเลี้ยงอีก
มนุษย์นะนะ ผมเองก็มนุษย์นะเทวี ตัดกิเลสไม่ได้ทั้งๆที่อายุก็มากแล้ว ก็ยังตัดกิเลสไม่ได้
แล้วท่านพูดกับคุณฟ้าอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ยังอะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตกใจ คิดว่าหนีเสือหนุ่มๆมาปะจระเข้แก่ๆเข้า
ก็ดีค่ะเทวีบอกตรงๆนะคะว่า ยังอดที่จะคิดไม่ได้ค่ะว่าเขาจะเข้ามาหลอกท่านหรือเปล่า
อืมของพันนี้ก็ต้องดูกันไปก่อนนะ ฝากคุณด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ
ผมน่าไว้ใจคุณคนเดียวเท่านั้นนะเทวี
ได้ค่ะ กำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะคุณเทวีจะใช้ทำอะไรหรือเปล่าคะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะ ฉันจะไปกล้าใช้คุณทำอะไรได้ยังไงกันจะเข้ามาบอกนะคะว่าถ้าเกิดคุณฟ้ามีอะไรจะใช้นะคะก็สั่งได้เลยไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ฟ้าไม่กล้าหรอกค่ะ
สั่งได้เลยค่ะเมื่อตะกี้คุณท่านเพิ่งเรียกดิฉันเข้าไปคุยว่าท่านคุยกับคุณแล้ว
คุณเทวีคะ ฟ้า ฟ้าเป็นแค่ผู้หญิงข้างถนนนะ ทำไมท่านถึงถึงให้ฟ้ามากเหลือเกินนะคะ ฟ้าฟ้ารับไม่ได้หรอกค่ะ
อย่านะคะกรุณาอย่าเพิ่งปฏิเสธท่านนะคะ
ทำไมอะคะ
ดูอะไรนี่สิคะ คุณหมอบอกว่าให้ท่านออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ลดอาหาร เพราะท่านเป็นโรคหัวใจแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดสูง แต่ท่านก็เฉยๆทำบ้างไม่ทำบ้าง ฉันบอกเสมอว่ายังไงก็ต้องตายอยู่ดี เรื่องอะไรจะยอมตายอย่างอดๆอยากๆ แต่จู่ๆท่านก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย แล้วก็สั่งให้ในครัวทำสลัดผักขึ้นโต๊ะทุกวันด้วย
ไม่ใช่เพราะฟ้าหรอกค่ะคุณเทวี
ถ้าไม่ใช่แล้วจะเพราะอะไรล่ะคะ?